ช่วงธรรมะสุขใจ วันนี้มีคำถามถามเข้ามาว่า ถ้าเราไม่ได้บวชเรียน แต่ถือศีลห้าตลอดชีวิต ถือว่าเพียงพอหรือไม่ เราไปรับฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ถือศีลห้าโดยไม่ได้บวชเป็นพระถามว่าได้บุญไหมก็ได้บุญนะ ศีลห้าบริสุทธิ์ปิดประตูอบายภูมิตรงนี้ ได้ประโยชน์จ้ะ แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นได้เช่นถือเป็นศีลแปดขึ้นมา ในครั้งพุทธกาลก็ไม่ได้มีถึงศีล227อย่างตอนหลังๆเริ่มแรกเขาก็ถือศีลแปดกันนั่นแหละ ศีลห้า จะไม่มีปัญหากับสังคมรอบๆข้างไม่ไปเบียดเบียนใคร ส่วนศีลแปดนี้เพื่อการพัฒนาจิตด้วย ตรงนี้ก็แล้วแต่ เราทำขนาดไหนได้แต่ถ้าทำไม่ได้ศีลห้านี้ก็ยอดเยี่ยมแล้ว ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านฝากไว้บอกว่าถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ไม่เป็นไร รักษาศีลข้อเดียวยังได้เลยบุญมหาศาล ศีลข้อเดียวที่ท่านฝากไว้ก็คือรักผู้อื่น เมื่อเรารักผู้อื่นเราก็ไม่สามารถประทุษร้ายชีวิตร่างกายใครได้ศีลข้อที่หนึ่งก็สมบูรณ์ เมื่อเรารักผู้อื่นเราไม่สามารถประทุษร้ายทรัพย์สินของใครได้ศีลข้อที่สองก็สมบูรณ์ เมื่อเรารักผู้อื่น เราก็ไม่สามารถประทุษร้ายของรักของใคร่ของใครได้ศีลข้อที่สาม ก็สมบูรณ์ เมื่อเรารักผู้อื่นเราก็ไม่สามารถประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจาได้ศีลข้อที่สี่ ก็สมบูรณ์และเมื่อเรารักผู้อื่นเราไม่สามารถประทุษร้ายสติสัมปชัญญะของตนเองซึ่งเป็นที่รักของผู้อื่นได้ศีลข้อที่ห้าก็สมบูรณ์ ตกลงว่าถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้รักษาศีลเพียงข้อเดียวยังได้บุญมหาศาลก็คือ รักผู้อื่นเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกเรามีบุคคลที่เขารักเราเยอะแยะเลยโดยเฉพาะข้อสุดท้ายการดื่มเหล้าเมายาตรงนี้เป็นการประทุษร้ายสติสัมปชัญญะของตนเองซึ่งเป็นที่รักของผู้อื่นเรามีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อากงอาม่าอาเจกอากูอาเฮียอาซ้ออานึมอาเตีย สารพัดเลยที่เขารักเราเพราะฉะนั้นสำคัญก็คืออย่าประทุษร้ายสติสัมปชัญญะของตนเองคนที่อยู่รอบข้างเขาก็มีความสุขก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร
และหากคุณผู้ชมมีศีลเป็นวัตรปฏิบัติ ถือศีลกันอย่างเคร่งครัด สังคมของเราก็จะมีแต่ความสงบสุขนะคะ และช่วงหน้าเรามีธรรมะดีๆมาร่วมแบ่งปันกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ ช่วงธรรมะประดับใจ ธรรมะประดับใจในวันนี้นะคะมาจากคุณทรัพย์สินบุญโยธยานจังหวัดเชียงใหม่ส่งบทกลอนมาแบ่งปันกันด้วยค่ะว่า กรรมนำพาให้เกิดมาเป็นมนุษย์บริสุทธิ์ผุดผ่องจากท้องแม่เมื่อเติบใหญ่ทุกอย่างย่อมผันแปร ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเหมือนขอนลอย กรรมนั้นไซดลไปได้หลายหลากมีวิบากมีรุ่งเรืองมีเสื่อมถอยหมั่นสร้างบุญเถิดหนาอย่ามัวคอย หวังน้ำน้อยในบ่อเก่าไม่เข้าที กรรมเป็นสิ่งแน่แท้ในทางพุทธเที่ยงแท้สุดสุดที่ใครจะหลีกหนี เกิดชาติหนึ่งพึงสร้างแต่ความดี เปรียบดังมีทุนก้อนใหญ่ไว้เดินทาง อย่าเสพสุขทำแต่ชั่วไปจนสาย เมื่อชีพวายปวงวิบัติจะขัดขวางบุญจะเป็นประทีปใหญ่ให้เห็นทาง ส่องสว่างถึงพบหน้าพาสุขเอ่ย ต้องขอขอบคุณบทกลอนกินใจจากคุณทรัพย์สินด้วยนะคะและหากคุณผู้ชมมีข้อความเรื่องราวหรือบทกลอนประทับใจใดๆก็สามารถร่วมแบ่งปันกันได้ที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท CPO จำกัดมหาชนเลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ 10500 หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ 026382508 หรือโทร 02-711-7997 ค่ะ หากได้รับคัดเลือกนำมาออกอากาศจะได้รับปลอกหมอนพิมพ์ลายพระคาถาชินบัญชรสัปดาห์ละ1รางวัลรางวัลละ2ใบค่ะ หวังว่าสารธรรมที่ทุกท่านได้รับในวันนี้จะช่วยให้มีแรงบันดาลใจในการต่อยอดความดีให้แผ่กว้างไปในสังคมมากยิ่งขึ้นและรายการของเราก็จะพยายามสรรหาสารธรรมดีๆที่มีประโยชน์มามอบให้กับทุกท่านที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ